Random นะคะ คลิปนี้เรามาต่อกันนะคะ กับวันที่หกนะคะ ชีวิตมหัศจรรย์ Your Soul to Yourself นะคะ จิตวิญญาณของคุณนะคะกำลังส่งสัญญาณหรือว่าข้อความอะไรถึงคุณนะตอนนี้เลยนะคะ สำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้ จะสุ่มให้คุณ อ่ะ คุณได้ใบนี้นะคะ เราจะยังอย่าเพิ่งเปิด มาดูว่าสิ่งใดที่เขากำลังสื่อสารกับคุณภายในของคุณนะคะ จิตวิญญาณภายในของเรา วันนี้วันนี้ ไม่ได้ทำต่อเนื่องนะคะ ก็จะทำเป็นแบบว่า รันให้เป็น episode ให้นะคะ อันนี้จะเป็น day six วันที่หก ตึ้ง วันนี้วันที่คุณเข้ามาเจอ ซิก โน อัศวินถือถ้วย อัศวินถือถ้วยนะคะ อัศวินถือถ้วยแต่มีดาบมาด้วย <laughs> อัศวินเป็นของแถมนะคะกำลังจะมีข่าวบางอย่างเข้ามา วันนี้ที่คุณได้มาเจอ กด message เอ้ย กดถูกใจนะคะ ตอบรับ message ด้วยว่าคุณได้เข้ามาอ่าน message ของคุณแล้วนะคะ อ่ะกำลังจะมีข่าว นะคะ คุณกำลังจะได้ข่าวบางอย่าง อะไรหรอ แปดเหรียญ ข่าวอันนี้จะเป็นข่าวที่ดี อาจจะเป็นข่าวที่คุณรอคอยในเรื่องของเงินหรืองาน การได้เงินเพิ่ม การได้พัฒนาตัวเอง พัฒนางาน อย่างเช่นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ หรือจำนวนบางจำนวนมันจะเพิ่มขึ้น เออ คุณรอยอดวิว คุณรอจำนวนอะไรบางอย่างนะคะ นี่คือสัญญาณวันนี้ที่คุณมาเจอ เขาบอกคุณว่าคุณกำลังจะได้ผลลัพธ์ หรือข่าวบางอย่างในเรื่องของ การพัฒนาไปข้างหน้านะ อะไรที่เพิ่มไปข้างหน้า มันเกิดมาจากความพยายาม ความวิริยะอุตสาหะ ความทุ่มเทของคุณ นะคะ เก้าคาถาเป็นสิ่งที่แบบ คุณเหนื่อยมากอะ เอาตรงๆอะนะ ตอนนี้เลยนะ เกิดขึ้นได้เมื่อวานเอง คุณเหนื่อยมาก <laughs> นะคะ เมื่อวานนี้ อาจจะมีบางอย่างนะคะ หรือได้ไม่นานเอง คุณเหนื่อย คุณทุ่มเทกับการทำงานต่างๆนานานะคะ อืม คุณทุ่มเทอย่างมากๆเลย นะคะ เพื่องาน เพื่อแบบ คนทั่วไปด้วยนะคะ ส่วนใหญ่เรื่องงานนั่นแหละ เอาละ ไม่แปลกใจนะคะ ยังไงยังไงก็จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงาน หรือ ความก้าวหน้ากับสิ่งที่คุณรอคอยคำตอบการพัฒนาต่างๆนานา นะคะ นี่ก็เป็น keyword ให้คุณเลย ทีนี้ก่อนที่จะไปไฮไลท์ห้าใบ ขอดูว่าภายในเขาอยากจะสื่ออะไร โอ้ วันนี้ เปิดได้คำว่า delight สองใบ ไม่มีอะไรบังเอิญ ถ้าใครที่ตามคุณจะรู้ว่าเป็นสัญญาณที่มาย้ำบอกคุณนะคะ การใบนี้นะคะบอกคุณว่าการเคลื่อนไหว มาแล้วมาแล้ว movement นะคะ การเคลื่อนไหวที่แบบ แสงสว่าง การเคลื่อนไหวอันน่ารื่นรมมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ ภายในของคุณนะคะ เขาบอกคุณว่าตอนเนี้ยณบัดนาวเลยนะ วันที่คุณได้เจอคลิปนี้ได้ฟัง เมสเสจนี้ ฉันเคลื่อนไหวด้วยวิธีที่ดีต่อสุขภาพ ในแต่ละวัน เติมระยะสั้นๆ เต้นรำไปกับเสียงเพลงที่ฉันรัก ว่ายน้ำในความงามที่สุด ว่ายน้ำในความงามที่บริสุทธิ์ ของมหาสมุทร ฉันซาบซึ้งและสนับสนุนความมหัศจรรย์ทางกายภาพของฉัน อ่ะ เหมือนเขาจะบอกคุณนะคะว่า ถ้าคุณ กำลังเคลื่อนไหวร่างกาย หรือคุณเริ่มรักตัวเอง คุณเริ่มออกกำลังกาย เริ่มเดิน เริ่มแบบไปพัด เขาเรียกอะไรนะ ไป ไปธรรมชาติ เริ่มแบบเข้าถึงธรรมชาติ หรือว่าเริ่มออกกำลังกาย เริ่มเคลื่อนไหวจากที่นั่งแบบ ออฟฟิศซินโดรมติดเตียง <laughs> นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ เขาซาบซึ้งมากที่คุณทำสิ่งนี้ นะ การเคลื่อนไหวร่างกาย การออกกำลังกาย หรือว่าการแบบ เต้นรำ การเข้ากับเสียงเพลง การแบบ คุณแสดงความรักตัวเอง เขาภูมิใจคุณมากๆ แล้วเขาก็สนับสนุนกับทุกๆความมหัศจรรย์ทางกายภาพของคุณนะคะ แสดงว่า คุณมาถูกทางแล้ว หรือถ้าคุณยังไม่ได้ทำ เขาบอกคุณว่า คุณกำลังอาจที่จะเริ่มทำอะไรบางอย่าง นะ เกี่ยวกับร่างกายของคุณนะ ขอดูหน่อยสิ Page of Cup ค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นความแบบยินดีจริงๆด้วย Page of Cup Three of Wands โอ้ ทำไมไพ่สวยจัง Queen of Cup เลิศมาก มีแต่ความสุขความสุนทรีข่าวดีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น นะคะ เพราะว่าสิ่งสิ่งนี้ที่คุณกำลังจะทำ มันเข้าข่ายกฎของแบบ self love มันเข้าข่ายกับ เขาเรียกว่า เอ่อ เวลาคนเราจะทำสมาธิเนาะ เขาก็บอกว่า อย่างน้อยเราจะต้องแบบเคลื่อนไหวร่างกายออกกำลังกาย มันจะทำให้การทำสมาธิเข้าถึงได้ได้ดีมากนะคะ แล้วการออกกำลังกายก็เป็นเบสิกนะคะ ที่ คนส่วนใหญ่ เขาต้อง ต้อง ต้องทำกันนะในชีวิต เพราะ เพราะว่าทุกอย่างมันจะได้เป็นระบบอย่างเงี้ย บอกว่าว่าคุณกำลังเข้าถึงนะคะ การรักตัวเอง การเห็นคุณค่าของสุขภาพหรือว่าร่างกายของคุณ คุณเห็นไหม เพราะว่าบางคนถูกปลุกนะคะ จากความเจ็บป่วยของคุณ จนหมอได้บอกคุณว่า คุณต้องหยุดพัก คุณต้องออกกำลังกายนะ หมอไม่บอกก็คือแบบไม่รู้ตัว ถึงหมอบอกก็เป็นเหมือนแบบ โอ้ยไม่อยากฟังอะหมอบอกออกกำลังกายคือหมอไม่เก่ง <laughs> นะคะก็รู้อยู่แต่ดื้อแต่ต่อต้านนะคะอออกกำลังกายให้ถูกจุดน่ะอย่างเช่นบริหารแบบเออแบบ คือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ ร่างกายสุขภาพดีอยู่แล้วแต่คุณอาจจะ จุดใดจุดหนึ่งของคุณเท่านั้นเองนะคะหรือบางคนก็คือแบบนั่งเยอะ นะคะเป็นคนแข็งแรงแต่ว่านั่งเยอะไม่ค่อยได้แบบเดินอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็น Hermit เป็นไพ่ที่ดีมากๆคุณได้รับการแบบ guidance ตลอดเวลาเลยคุณรู้ตัวไหมว่าตอนนี้ ครูบาอาจารย์ของคุณอยู่กับคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณนะคะเราก็เห็นทุกๆสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตคุณที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณณตอนนี้ นะคะสงสารคุณด้วยเมตตาคุณด้วยกับความทุกข์ ที่คุณได้เจอ แต่เอาล่ะนะคะภายในบอกคุณว่ามันมีบางอย่างนะคะกำลังเข้ามาแล้วยิ่งคุณเคลื่อนไหวร่างกายตัวเองเท่าไหร่ด้วยความสุขคุณก็จะได้รับความสุขและเรื่องราวที่ positive มาก มากเท่านั้นนะคะก็ขอให้คลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจแล้วเข้าถึงตรงจุดขอให้ทุกคนโชคดีฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะยืนยัน วันที่หกของคุณด้วยใช่ไหมใช่วันที่หกนะคะเลิฟๆค่ะ